วันนี้เราจะมาสอนทำสลาม
ตายเราไม่ได้ตายเพื่ออยู่ให้ชื่อมันยังอยู่เราไม่
ไม่ใช้กาว ก็จะเป็นถ้วยกับช้อนนะ
เข้าใจ
อันนี้เราทำเอง
ก็มึงกัดกูอะ
เราใส่อันนี้ ส่วนผสมก็จะมีอันนี้นะคะ มองเห็นหรือเปล่า
ทั้งที่เรา อ่อนแอจนวาง
นะคะ ก็เป็น น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่า น้ำเปล่าน้ำซื้อนะคะ แล้วก็จะเป็นถ้วยที่ตักน้ำนะ
อยากไปทะเลเปล่า ไปทะเลเปล่า
ขั้นตอนแรกเราก็ใส่อันนี้ลงไปในนี้แล้วนะ ใส่ไปแล้ว
ไม่ร้อนทะเลว่ะ
แล้วก็คนไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่น้ำนะคะ อันนี้นะก็เหมือนฝามาแหละ แต่ว่าอันนี้มันเล็กกว่า เราจะใส่ฝาเดียวนะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะใส่ ฝาหนึ่งอันนี้เหมือนกัน ใครไม่มีก็ใช้เป็นฝาอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เลย อะไรเงี้ย โอเค จะได้ไม่เห็น
จะทำมากไป
โอเค
ให้ทิ้งไป
แล้วก็
คนที่ทำให้เราเขาเจ็บร้าว
ก็ตาม คน
อย่าไปเสียเวลาต้องเธอเรา
ให้มันตีนสิ เอาไว้ ไม่เคยเห็นได้ไง โอเค ไม่เห็นแสง ขอเยอะๆ
ฉันไม่มัน
โอเค
จอย
ก็
จนแบบ
คนนี่มันเป็น
ที่ไว้ ใจ ฉันโกรธไม่มีอะไรที่ทำ
ก็ใส่แป้ง
เป็นคนเก็บไว้เสมอ
ใส่แป้งไป
อย่าเป็นห่วงมาก
ใส่ทิ้งไป อย่าไปสน
ทำให้คนที่ทำให้เรา
ใส่แป้งประมาณ1ช้อน
แม่ ใครมาแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวจะจมไหม
ใส่แป้งไป
โอ้ย
ช้อนหนึ่ง บอกว่าหก
โอ้กำลังเข้าลุกเลย
คน อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะเพราะคนบางคนร้องเพลงอยู่
ไป
คน
อย่าไปสนไปคำของคนที่ทำให้เราต้องเข้ามาเจ็บร้าวราน
ให้มัน
ปล่อย
ไม่สน
เราก็ใส่ไปอีกนะ ใส่แป้งไปอีก
ดี
คนเรื่อยๆ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว แล้วเราใส่แป้งไปอีกนะ
เอาไปวางตรงนู้นเอาไปวาง ไอ้ตรงโต๊ะนะ ฮะ
แหละ มันอาจจะไม่หมด
จำวันเธอผ่าน
โอเค
เรื่อยไป สุดท้าย สุดท้าย
นี่นะแล้วก็ ย้ายแล้วนะย้ายมาอยู่อีกที่หนึ่งนะ แต่ยังไงแล้วก็ เสียงมันอะ ลมมันอาจเย็นไปหน่อยเย็นมากเย็นกว่าแอร์อีก เพราะว่าฝนค่อยจะตกนะตอนนี้เราอยู่หน้าระเบียง หาคนให้มันเลย นี่มันเริ่มจะเป็นแล้วมันก็ เห็นปะเห็นแสงปะ เหมือนว่าเงี้ยนะคะอาจจะติดหน่อย เฮ้ยไม่ติดมือนะ นุ่มมากเลย เดี๋ยวแล้วกันนะ นี่นะมันก็ นุ่มมากอะ เนี่ยค่ะมันจะแบบว่ายังไงอะ ติดมือมันไม่เหมือนเลย นะคะเพราะว่าตอนนั้นเราก็ทำแบบนี้แหละแต่ว่าเราใช้ใส่กาวไป ตอนนั้นเราใส่กาวน้ำมันไม่เป็นนะพอเราใส่กิซานีมาแหละนี่โห โอ้ดีมากสุดดีมากแต่ว่าเราลดแป้งหน่อย
ไปที่ไม่แม่
ใส่นะ ขอโทษทีนะ
ไปที่ไม่แตกที่แตก ไปที่ไม่แตก
น้ำนะคะปากก่อน
ทำไมทำใจด้วยนะ
ไม่รู้ดิ
ทำไมทำใจ พ่อแบบนี้อะก่ะ อ้าวทำไมทำใจพ่อแบบนี้
เกิดเรื่องใหญ่ โอ้ย มันต้องหยุดตรงกล้องนะตอนนี้มันอยู่ตรงกล้อง ไม่รู้นะว่ากล้องเห็นหรือเปล่า
นี่แหละกินแต่ ทำไมทำใจแบบนี้ เฮ้ยนี่แหละพ่อจ๋าแม่
ไม่ได้
นี่
มันเปื้อนกล้องไปหมดเลยอ่ะ โอเคไม่เป็นไรแล้ว